นี้มีหมามาจอยด้วย ฉีม่ง เจ็บตานะคะ ไม่ได้อาบน้ำมา2เดือนแล้ว <laughs> 2เดือนแล้ว ที่เขามาตรงนี้เพราะว่าข้างนอกเนี่ย มีฟ้าร้อง <laughs> กลัวเหรอลูก ฟ้าร้องนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Channel ของ ม๊อกไกวกับฉีม่งนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องคอนเทนต์ของ สิ่งทำความสะอาด ในเวลาที่เราไม่ได้อาบน้ำหรือว่าทำความสะอาดทุกๆอิริยาบถที่เราใช้งานคือทิชชู่เปียกหรือเขาเรียกว่า Pet Wipes นะคะ ซึ่งเรามี ในท้องตลาดเนี่ยมีหลายยี่ห้อมากๆที่จำหน่ายอยู่นะคะ แต่ว่าที่เราใช้สำหรับสองแสบเนี่ย โดยส่วนใหญ่เราจะมีประมาณ ที่เห็นอยู่คือประมาณ 5 ยี่ห้อนี้ที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ซื้อสลับเปลี่ยนวนเวียนกันไปเรื่อยๆ แล้วแต่วัตถุประสงค์ของการใช้งาน หรือแล้วแต่ร้านนั้นมีของขาดไหมหรืออะไรขาดเราก็จะแบบสลับกัน เพราะว่า เราใช้หมดเลยทุกอัน เราก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทำไมเราถึงต้องใช้ทิชชู่เปียกสำหรับสุนัข สำหรับเราเนี่ยมีประโยชน์มาก คือบางคนใช้ ผ้าก็ได้นะ ผ้าชุบน้ำ ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ด หรือใดๆก็ได้แล้วแต่ แต่ของเราเราคิดว่ามันสะดวกแล้วมันมีประสิทธิภาพอะไรที่มากไปกว่าผ้าชุบน้ำธรรมดา เช่นมันป้องกันแบคทีเรีย มัน มีความสดชื่นอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะคะ ทิชชู่เปียกเราใช้อะไรสำหรับสองแสบบ้าง เราใช้สำหรับการเช็ดทำความสะอาด แน่นอนเลยทุกครั้งที่กินข้าว ทุกครั้งที่สองแสบกินข้าวไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็น จะต้องเอาทิชชู่เปียกเช็ดปาก คือตรงรอบขอบปากของสุนัขเนี่ย เวลากินข้าวถึงแม้ว่าเขาจะกินอาหารเม็ดก็ตาม คราบของอาหารเม็ดหรือผงหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะติดตามขน แล้วหมาเราเนี่ยเป็นหมาที่ขนยาว ก็จะมันสกปรกอะ เราไม่โอเคเลยอะ มันต้องเช็ดนะคะ ก็เช็ดทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นหลังกินอาหาร กินอะไรก็แล้วแต่ก็จะเช็ด แล้วก็ใช้สำหรับการเช็ด ตรงคราบปัสสาวะ เช่นอย่างฉี่ม่งเนี่ยตัวเมียนะคะ ขนเขายาวมาก แล้วเวลาที่เขาฉี่ แน่นอนปัสสาวะหรือฉี่เนี่ยก็จะติดที่ขนตรงส่วนขาข้างหลัง บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องเช็ดเพื่อไม่ให้มีคราบเหลืองหรือว่าความสกปรก เนื่องจากน้องหมาเนี่ยสองแสบนอนกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้เขาสะอาดที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อโรคก็จะนำพามาสู่คนไง มันก็ไม่โอเคใช่ปะ ก็จะเช็ดตรงนั้น เช็ดท้อง เช็ดแบบเวลาต้องการทำความสะอาดท้อง ม๊อกไกวเวลา ท้องเขามีคราบอะไรเหลืองๆหรืออะไรแบบเนี้ยก็จะเช็ดขาเช็ดเท้าทุกครั้งเพราะว่าเขานอนกับเราไงอย่างที่บอกแต่สองแสบเนี่ยไม่เคยออกไปวิ่งเล่นสนามหรือว่า สิ่งสกปรกนะคะเพราะเขาจะส่วนใหญ่ เกือบ 100% เขาจะอยู่แต่ในห้องก็จะใช้เช็ดเท้าเช็ดตัวเช็ดขนเวลาที่ไม่ได้อาบน้ำป่วยไม่สบายก็พึ่งทิชชู่เปียกเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ก็จะมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะอันนี้เป็น Pet Wipes ทิชชู่เปียกยี่ห้อ Quince นะคะก็อันนี้เราก็ใช้บ่อย มีทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณ70ชิ้นก็ใช้ได้นานอยู่นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่อ่อนโยนแต่ว่ามันมีส่วนผสมของ อะโลเวล่าแล้วก็ตัวคาโมไมล์ที่ทำให้ลดการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ระคายเคืองของเส้นขนและผิวหนังเมื่อเวลาโดนอะโลเวล่าก็เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตัว Quince เนี่ยเป็นของนำเข้าจากประเทศจีนผลิตโดยประเทศจีนเนาะแล้วก็ตัว texture ของมัน ของกระดาษ ทิชชู่ นะคะก็ จะเป็นนุ่มมีความนุ่มแล้วก็เปียกกำลังดีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน pH balance นะคะก็มีความนุ่มและเปียกกำลังดีไซส์มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ texture ก็ยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็นุ่มมากๆก็ใช้ดีค่ะอันนี้เขาเคลมว่าใช้ได้สำหรับ หูตาจมูกปากเช็ดหน้าได้เพราะว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมเราก็ใช้ได้ดี ที่สำคัญคือมันเปียกกำลังดีอะเราโอเคเราชอบมากๆนะคะหาซื้อได้ที่ตามร้าน Pet Supply Pet Shop อะไรต่างๆอะค่ะที่เขามีก็ที่เราเห็นก็จะมี Pet Lover อะจะมีเราซื้อที่ร้านนี้แล้วก็ ที่ไหนอีกนะชามูก็มีนะคะก็ลองไปดูนะคะอันนี้ของยี่ห้อ Quince ค่ะตัวต่อไปยี่ห้อนี้ Paw Paw เคยเห็นแล้วในโฆษณาเยอะเนาะหวังว่าทุกคนคงจะเคยเห็นนะเพราะว่าเขาก็ยิง ad อยู่บ่อยแล้วก็เป็นทาสการตลาดอย่างหนึ่งอันนี้ยี่ห้อนี้ก็ใช้มาหลักนานมากเวลาซื้อเราก็จะมีเขาจะมีโปรโมชั่นนะเนาะมีทั้งไซส์ที่เป็นตัวใหญ่แบบนี้แล้วก็ไซส์เล็กพกพาโปรโมชั่นก็คือซื้อ5แถม1อะไรแบบนี้เราก็ซื้ออยู่เป็นประจำ มีมาสนใจอันนี้ก็กำลังจะไม่สบายนะคะเจ็บตาก็เลยต้องใช้ทิชชู่เปียกมากยิ่งขึ้นนะคะ Paw Paw นี่จะเป็น สูตรอ่อนโยน ที่สำคัญคือมีอะโลเวล่าวิตามินอ e, ช่วยความชุ่มชื้นนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีสารฟอกสีใดๆ ที่สำคัญที่สุดยี่ห้อนี้ย่อยสลายได้นะคะ ตามธรรมชาติของขยะไม่เป็นสิ่งไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ตัวของ Pau Pau ก็ texture ของผ้า จะไม่เหมือนตัว Quince คือของ Quince เนี่ยจะเป็นแบบลักษณะตัวจะเป็น soft ๆแล้วก็มี texture ที่เป็นหยิกๆอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่อันนี้คือละเอียดมาก แล้วก็ไซส์ก็จะประมาณนี้ มีความยืดหยุ่นดี แล้วก็เปียกกำลังดีมากเหมือนกันนะคะ ก็ โอเคมากๆ อันนี้เราใช้ตลอดเวลาเลยอะเราใช้บ่อยมากนะคะ ก็ยี่ห้อนี้ก็ดี สังเกตว่าทุกคนสังเกตว่าทุกยี่ห้อที่เรามีนะ เดี๋ยวดูนะ เราจะใช้เป็นแบบนี้ที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ ก็มันจะช่วยทำให้ ไม่แห้ง แล้วก็ รักษาความสะอาดหรืออะไรได้อย่างดี อันนี้คือยี่ห้อเผาเผาก็คือเป็นของคนไทยนะ เป็นของประเทศไทย ไม่ได้นำเข้าค่ะ ถ่ายกันจนกล้องแบตหมดเลย เมื่อกี้ลืมไปที่เราพูดถึงก็คือตัวพาวพาวเนี่ยมีทั้งหมด80 ชิ้นนะคะ ของยี่ห้อนี้ ต่อไปตัวต่อไปคือของยี่ห้อ Proteger ตัวนี้หนามาก อันนี้ใหญ่มากนะ มีประมาณ 100 ชิ้นอะ ใช่ไหม ใช่ มี 100 ชิ้นนะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อนำเข้าจากสิงคโปร์นะคะ ก็เราก็ใช้บ่อยอยู่เหมือนกัน texture ของมัน เดี๋ยวดู texture ก็คล้ายๆยี่ห้อ Pau Pau แต่ว่ามีแผ่นที่เล็กกว่านะ เล็กแค่เนี้ย ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนชิ้นเยอะก็ตามแต่แผ่นแค่นี้ แต่มันก็ใช้ดีสำหรับเช็ดปาก ก็แค่นี้ก็ยังโอเคอยู่ไม่เปลืองนะคะ ส่วนของกลิ่นมีกลิ่นนิดนึง คือมันเขาเคลมว่ามันมีส่วนผสมของพวกอะโลเวล่าเนาะ ก็วิตามินอ e ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะมีกลิ่น ความชุ่ม ความเปียกกำลังดี แต่ เราคิดว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่าสู้ของ Pau Pau กับของ Quince ไม่ได้ อันนั้นจะเปียกมากกว่านะคะ แต่อันนี้ก็โอเค เราก็ใช้บ่อยเหมือนกัน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบนต่างๆ เหมือนกันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็โอเคค่ะ ของ Perliste ไม่ใช่สิ Proteger นะคะ หาซื้อได้ที่ร้าน Pet Lover น่าจะเป็นที่ที่นำเข้ามานะคะ ตัวต่อไปทุกคนเห็นกันอย่าง มีหมาสนใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉี่ม่งเจ็บตา ไม่ได้อาบน้ำ2 ที ตัวต่อไปเป็นยี่ห้อ เห็นอยู่แล้วซูกินะ อันเนี้ย มีขายเกือบทุกที่ของในโลกนี้ ไม่ใช่โลกเวอร์ไป ของประเทศไทยเลยดีกว่า ซูกินะเนี่ย ตามโรงพยาบาลสัตว์ต่างๆเนี่ย มีขายใช้อยู่เป็นประจำ มี2สี สีชมพูกับสีฟ้า อันนี้เขากลัวนะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ย มีเสียงฟ้าร้อง ฝนจะตก เขาจะกลัวเสียงฟ้าร้องมาก ก็เลยอยากที่จะมาหาแม่เนาะ ซูกินะเนี่ยมี2สี คือสีนี้ สี original สีฟ้า อันเนี้ยไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำหอม โอ้ ขอโทษ ผิด ซูกินะสีนี้มีน้ำหอม แต่สีชมพูไม่มีน้ำหอมนะคะ ซึ่งเราซื้อสีนี้มาที่เราคิดว่ามันมีน้ำหอม แต่มันไม่มีแอลกอฮอล์นะ ไม่มีสารพาราเบนต่างๆ ไม่มี ที่เราซื้อสีนี้มา เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กับหน้าและก็ปาก เพราะว่ามันมีน้ำหอม เราจะใช้กับตัวท้องที่เราบอกว่าคราบฉี่ต่างๆ อะไรแบบนี้ แผ่นของมันก็ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ใหญ่มาก แทบจะ ใหญ่ที่สุดของที่เรามีเลยอะ ตัว texture ก็จะเป็น ผิวสัมผัสเป็นแบบขรุขระนิดนึงนะคะ ขอโทษทีนะทุกคน มีความวุ่นวายบังเกิดขึ้น มีความขรุขระแต่ว่านุ่มแล้วก็เปียกใช้ได้ดีเลยแหละ แล้วก็หาซื้อได้ง่าย มีตามโรงพยาบาลสัตว์ทั่วๆไปนะคะ อันนี้ก็มีทั้งหมด 70 แผ่นนะคะ ตัวสุดท้ายที่เรามีก็คือของยี่ห้อ Earthbath ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ ราคาสูงกว่าทุกยี่ห้อที่มี ทุกยี่ห้อเนี่ยก็คือ100กว่าบาท 180 190 บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่โปรโมชั่นด้วย แต่ตัวเนี้ยเกือบ500 คือ40 400 กว่า 400 ปลายๆอ่ะ เกือบ500 แต่มันมี100ชิ้นนะคะ ที่เราใช้อันเนี้ยเราใช้นานมาก Earthbath เป็นยี่ห้อที่ ร้านชามูชามูเป็นผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการนะคะ เราจะซื้อที่ร้านชามูชามูอยู่ตรงแถวถนนจันทร์แถวใกล้ๆบ้านเรานะคะ ก็ตัวเนี้ยที่เราใช้เนี่ย แล้วกลิ่นนี้ด้วยนะ คือกลิ่นไวน์เชอร์รี่ เป็นกลิ่นเชอร์รี่ป่า มันเป็นกลิ่น floral อ่ะ กลิ่นหอมๆอ่ะ มากๆอ่ะ ที่เราใช้อยู่ตลอดคือเราชอบกลิ่นของมัน แล้วก็เราก็ใช้กับตรงท้อง ตรงเท้า ตรง ขนที่เราต้องการให้มีกลิ่นหอมๆ แต่อันเนี้ยเนื่องจากมีกลิ่นเราจะไม่ใช้สำหรับแบบหน้านะ ไม่เคยใช้เลย แล้วก็ texture ของมันเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีความบางมาก คือเนื้อของผ้าของกระดาษเนี่ย ทิชชู่เนี่ย คือบาง บางมากกว่าทุกยี่ห้อเลย แล้วก็กลิ่นหอม กลิ่นหอมเราชอบมาก แต่จริงๆของ Earthbath อันเนี้ยมีหลายสูตรนะ มี Hypoallergenic ด้วย มีสูตรอ่อนโยน ทุกอย่างเลย มีอะโลเวล่า มีอะไรแบบเนี้ย แต่เราชอบกลิ่นนี้ เพราะว่ามันหอมดี บาง ความชุ่มชื้น ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่เป็นจุดเสียของมันคือถ้าเราไม่ใช้อย่างต่อเนื่องและไม่ใช้เร็วๆ มันจะแห้ง แห้งเร็วมาก เราไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าการขนส่ง เพราะว่ามันนำเข้าจากอเมริกาเนาะ การขนส่งระยะเวลาที่เนิ่นนาน มันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของความชุ่มชื้นของตัวน้ำในตัวทิชชู่เนี้ยมันลดน้อยลงก็ได้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ เราสังเกตหลายครั้งแล้วว่ามันแห้ง มันแห้งมากๆ คือถ้าเกิดเราไม่ใช้นานๆทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะแห้งเลยแหละ แต่อันนี้ก็เปียกกำลังดีแล้วก็ผ้าแบบบางมาก แต่ไม่ใช้กับหน้านะ เพราะว่ามันมีน้ำหอมเนาะ ก็ทั้งหมดก็จะเป็น 5 ยี่ห้อที่เราใช้อยู่ประจำแล้วก็สลับไปสลับมา แล้วแต่วัตถุประสงค์การใช้งานนะคะ ถามว่าใช้ทันไหมใช้ทัน ใช้ทันเลยแหละ เพราะว่าเราใช้บ่อย ใช้เยอะมากจริงๆนะคะ ก็เวลาเราจะเก็บรักษา สมมุติว่าเราซื้อมาเป็นสต็อก อย่างยี่ห้อเนี้ย พาวพาวเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เป็นโปรโมชั่นอะ ซื้อ 5 ซองแถม 1 อะไรแบบเนี้ย การเก็บรักษาเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะ อันที่เรายังไม่ได้เปิดใช้อะ เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อคงความ moisturizer คือน้ำอะ น้ำของตัวทิชชู่ไม่ให้มันแห้งนะคะ แล้วก็วิธีการที่เราเวลาเราเปิดใช้แล้ว แล้วเรากำลังใช้อยู่เนี่ย เราจะไม่หงายแบบนี้นะ เวลาวาง เราจะคว่ำทุกอันเลย ทุกอันเนี่ยเราจะคว่ำเพื่อ ไม่รู้ เราไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่แห้ง ผ้ามันจะไม่แห้ง เราไม่รู้ว่าเทคนิคนี้ทุกคนหรือใครใช้กันแบบนี้หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่ามันดี แล้วมันทำให้ทิชชู่ไม่แห้งนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยของคอนเทนต์เรื่องของทิชชู่เปียก ทำไมเราถึงทำขึ้นมา เพราะว่าเราใช้เยอะมาก แล้วเราคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับการใช้งานสุนัขป่วยที่ไม่ได้อาบน้ำ ความทำความสะอาดอะไรแบบนี้นะคะ เราก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าแต่ละอันแต่ละแบรนด์ยี่ห้อในท้องตลาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย